ดูท่าทางเข้มข้นด้วย ขายมานานแล้วใช่ไหมครับคุณป้า อ๋อ ขายมากี่ปีแล้วครับโทษนะครับ
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเนาะ
จ้ะ5-6 ปีแล้ว
อ๋อ 5 ปีแล้วเนาะ พูดถึง ช่วงที่ขายดีก็เป็นช่วงนี้ใช่ไหมครับเช้า
เช้าหน่อยคนเยอะหน่อย
ๆแล้วฮะ
ถ้าสายหน่อยไม่มีคนแล้ว
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับที่คุณป้าเริ่มมาขาย
อ๋อมาขายอะตอน มาถึงตอนเนี้ย6:30เอง
อ๋อ
มาสายไม่มาเช้าเหมือน
อ๋อ
เมื่อวานเราทำตอนเช้ามืดนี่เอง
อ๋อแล้วกว่าจะเก็บกี่โมงครับผม
เดี๋ยวหมดเมื่อไหร่ก็เก็บไว้นั้นแหละแล้วแต่
โอเค ขอบคุณมากนะครับ บัวลอยนะครับ บัวลอยไส้เผือกไส้ถั่วใครสนใจก็เชิญนะครับตลาดคลองเตย1นะครับชื่อคุณป้าอะไรนะครับ คุณป้าอะไรนะ
ชื่อแต๋ว
คุณป้าแต๋วโอเคนะครับบัวลอยป้าแต๋วเชิญนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้น้ำเก๊กฮวย มีลูกเดือยมี อันนี้เขาเรียกว่า อ๋อน้ำกระเจี๊ยบโอ้โหก็ต้มกันสดๆเลยนะครับ ขายเป็นถุงๆเลย มีเต้าส่วน อันนี้ก็เป็นหมี่ ผัดหมี่ต่างๆหมี่ชมพู หมี่ซั่วนะครับ มี หลากหลาย ที่ทำเป็นกล่องขายสำเร็จพร้อมเลย เอากล่องละ35 บาทเองนะครับ มีกล่องเล็กก็กล่องละ20 บาท นี่กล่องละ20 บาท อย่างนี้35 บาทแล้วครับ อ๋อ มีน่องไก่1น่อง ขายถูกมากเลยนะครับ
เท่าไหร่นะ
35 บาทครับ
อ๋อนึกว่า
<laughs>
อันนี้รู้แล้ว
ส่วนหมี่นี่กล่องละ20 บาททุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นร้านลำจวนนะครับขนมหวาน ขนมหวานนี่ถุงละเท่าไหร่นะครับผม ถุงละ15 บาททุกอย่างเลยนะครับ ใครสนใจก็เชิญได้นะครับตลาดคลองเตย1ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นขนมจีน ขนมจีนมีสารพัด
จีนชุดละ30
อ๋อ มีทั้งหมดกี่น้ำฮะ5 น้ำ
มีน้ำพริกน้ำยา น้ำเงี้ยว
โหอันนี้หากินยากมากเลยครับน้ำพริกนะครับ มีน้ำยา ใต้ด้วย น้ำยามีน้ำเงี้ยว น้ำยา มีลูกชิ้นปลาด้วย ชุดละ35 บาท ราคาไม่แพงเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถั่ว ต่างๆ ทอดกันใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้าน ข้าวเหนียวมูลแม่สุดใจ นะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านเก่าแก่เลย กิโลกรัมละ130 บาท ใครสนใจข้าวเหนียวมูลเชิญได้เลยนะครับ มีข้าวเหนียวดำด้วย ข้าวเหนียวดำนี่ราคาเท่ากันไหมครับ
เท่ากันค่ะ
กิโลละ130เหมือนกันโอ
ใช่ค่ะครึ่งโลบ้วกห้าเท่ากันเลย
แม่สุดใจนี่เป็นชื่อของคุณแม่หรือว่า
เจ้าของร้านเลย
อ๋อ
เจ้าของสูตร
เจ้าของสูตรเลยใช่ไหมครับขายมากี่ปีแล้วครับโทษนะครับ
อ๋อเจ๊เขาขายนานแล้ว
อ๋อ มีอยู่กี่ที่ฮะ
มีที่เดียวค่ะ
อ๋อมีที่เดียวอยู่ตรงนี้เลย
ใช่
ใครสนใจนะครับเรียนเชิญนะครับอยู่ตลาดคลองเตย1เนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดขายเป็นกล่องหรือเป็นห่อฮะ
มีเป็นห่อก็มีค่ะ
ห่อละเท่าไหร่ครับ
เป็นห่ออย่างนี้นะคะ
ครับ
ห่อละ12 บาท
ห่อละ12 บาทเองเห็นไหมล่ะ ว่าแล้ว
ข้าวเหนียวปิ้งก็มีค่ะ
ว่าแล้วขอมันมีหน้าอะไรบ้างครับผม
มีหน้าสังขยานะคะหน้าปลานะคะหน้ากุ้ง
มีหน้าปลาหน้ากุ้ง
อันนี้หน้าปลาแห้งนะคะ
อ๋อผมขออย่างละหน้าได้ไหมครับ
นี่นะ ได้ค่ะอย่างละห่อใช่ไหม
เอา อย่างละห่อครับเอาข้าวเหนียวดำเนี่ย
อ่า
2แล้วก็ ข้าวเหนียวขาว
ข้าวเหนียวดำหน้าอะไรดีหน้ากุ้งนะคะจะเข้ากัน
ได้จ้ะ จ้ะ ข้าวเหนียวดำเมื่อกี้หน้ากุ้งใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ
เออ แล้วก็เอาเลยให้แม่ค้าจัดเลย
จ้า แล้วก็หน้าไปให้เป็นสีขาวนะคะสังขยาก็เป็นขาวเนาะ
ครับ แล้วส่วนที่ปิ้งนี่คืออะไรครับเนี่ย
ก็เป็นข้าวเหนียวนี่แหละค่ะแต่เราใส่ไส้เข้าไปนะคะ
อ๋อเป็นไส้อะไรบ้างครับ
มีไส้เผือกแล้วก็ไส้กล้วยค่ะ
ไส้เผือกไส้กล้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ขายชิ้นละเท่าไหร่ครับ
ละ10 บาทค่ะ
อ๋อนี่ไง
เผือกที่กวนเองนะคะ
เผือกกวนเอง มีไส้เผือกกับไส้กล้วย ผมเอาอันนี้อย่างละสองเลยดีกว่า
รอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะป้าน้อยไป ไปไหนไม่รู้
ให้คุณเขาก่อนก็ได้นะครับให้คุณเขาก่อนก็ได้
อันนี้13หาได้ค่ะน้องอะไรคะ
จ้ะให้คุณเขาก่อน ข้าวเหนียวแม่สุดใจนะครับ ถือว่าราคาถูกมากเลย ดูแล้วก็น่ารับประทานดี เปิดขายตั้งแต่กี่โมงเลิกกี่โมงครับ
อ๋อตี 4:30นี่ก็เริ่มขายแล้วค่ะ
โอ้
แต่แม่ค้ามาตี 2นะคะ
โอ้โหเห็นไหมล่ะเพื่อมาเตรียมของใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเก็บล่ะครับ
ก็ประมาณ6 โมงค่ะกว่าจะเก็บนะคะถ้าขายจริงๆก็ประมาณบ่าย
อ๋อ
3 โมงก็หมดแล้ว
โอเคอ๋อ6 โมงเย็นอืม ส่วนข้างๆกันนี่ก็จะเป็น ร้าน ขายข้าวแกง ก็มีหลากหลายดีนะครับ มีแกงเทโพ แกงเทโพนี่ก็หาทานยากนะครับ อันนี้เป็นปลากระบอก เค็มทอดเค็ม โอ้โหเห็นไหมล่ะอันนี้เป็นจับฉ่าย แกงนี่ขายถุงเท่าไหร่ครับผม
30ค่ะ
ถุงละ30 บาทเห็นไหมครับ เดี๋ยวนี้ยังมีให้รับประทานนะครับถุงละ30 บาท สำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร ถือว่าราคาย่อมเยามาก สำหรับคนคนหนึ่งก็ถุงหนึ่งละข้าวก็อยู่ได้แล้วครับหนึ่งมื้อ
มันหรืออะไรนั่นนะ
อันนี้จะเป็นแกงเหลือง
ใจ
อันนี้เป็นแกงเลียง แกงส้ม แกงไตปลา ผมขอแกงไทโพถุงได้ไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่าผัด
แกงใต้ค่ะ
อ๋อผัดแกงใต้
ใช่ค่ะ
สตอ
นอเลี้ยงค่ะ
หน่อเหลียงอ๋อหน่อเหลียง อ๋อมันจะมีรากเนาะ
ใช่
โอเค
เทโพใช่ไหมคะ
จ้ะ เอาเทโพถุงหนึ่ง แล้วก็เอาแกง ใต้หน่อเหลียงนะครับถุงหนึ่ง
นอเลี้ยงจะ40กับ50
ได้ครับได้ครับ
ป้าน้ำปลามีไหมป้าจ้ามีจากข้างบนเลยค่ะขวดเท่าไหร่ อะไรล่ะยี่ห้ออะไร คิดกิโล33จ้ะ
ขายมากี่ปีแล้วครับพี่
ขายตั้งแต่แม่ค่ะมายันลูกอะ
โอ้โห
แล้วตัวเดินข้ามมานี่แป๊บนึงเดี๋ยว
น่าทานดีนะครับ ราคาก็ไม่สูงด้วย
จ้าแป๊บนึงแล้วตัวเดินข้ามมานี่เดี๋ยว ลูกค้าอะไรเพิ่มไหมคะ
นั่นแหละครับ
แกงเหลืองก็มีนะกินเป็นไหม
กินเป็นครับกินเป็น เอาแกงเหลือง แกงเหลืองถุงหนึ่งด้วย
3 ขวดเด้อ3 9 100 บาท ไปก่อนน้ำปลามา3 ขวด103 ขวด ได้ค่ะ อะไรคะ
ใช่ค่ะ
ของผมนี่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนะคะ อันนี้3 2 36เป็น76 บาทค่ะทั้งหมด
76 บาท
ใช่ค่ะ
โอ้โห กินได้ทั้งครอบครัวเลย
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะพี่
<laughs>
ไข่20